สวัสดีครับ สมาชิก ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดู เป็น พระลักษณ์หน้าทองหลวงพ่อเงินกัตถสโลนะครับ สร้างจากมวลสาร เยอะมากนะครับ เมตตามหานิยม เสน่ห์ ค้าขาย มาดูนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระลักษณ์ หน้าทอง ถ่ายมันจะไม่เห็นนะครับว่า สีทองนะครับ เป็นพระลักษณ์ที่จะแต้มด้วยสีทองเลย สวยงามมาก ด้านหลังก็จะเป็น พระลักษณ์ อีกสามองค์นะครับ ก็เป็นอักขระยันต์ เต็มเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรบ้าง แต่น่าจะเป็นเมตตามหานิยมนะครับ ข้างๆจะเป็นหลวงพ่อเงิน วัดเกาะแก้วจังหวัดพิจิตรนะครับ รุ่นนี้สร้างมานานนะครับ หลายสิบปีนะครับ หายากครับทุกวันนี้ ใครเห็นก็ เก็บนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีหมุนเวียนครับตอนนี้ แต่ยังไงไปดูที่เพจ Facebook ได้นะครับหลวงพ่อเงินวัดเกาะแก้วจังหวัดพิจิตรนะครับ องค์ ใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่ไม่เล็กนะครับองค์นี้ ขอบคุณครับ